พี่นุ้ยพี่เท่งมาทางนี้เร็ว ตอนนี้น้องรู้แล้วว่าเด่นดวงดีเขาอยู่ที่ตำบลหลวงพระบาง บ้านหลังนั้นเป็นบ้านของเด่นดวงดี แต่พี่เด่นดวงดีไม่รู้อยู่บ้านหรือเปล่า แม่ชื่อว่ายายดล พี่นุ้ยพี่เท่งมาทางนี้เร็ว สวัสดีนะคะคุณยาย
หวัดดีลูกเอ้ย แม่เอ้ย ใครแกมันโยงามพันเนี้ยลูก ชื่อพรือมาแต่ไหน
เดี๋ยวลูกจะเล่าให้ฟังค่ะคุณยาย
เออ นั่งก่อน นั่งก่อน
พอแลถึงกระท่อมหลังไร่ๆ พอแลนั่งลงไหว้ผู้ชรา และมาถึงกระท่อมหลังไร่ๆ นั่งลงไหว้ผู้ชรา และมองเห็นนางอนง และเธอเกิดความสงสาร สวัสดีนะคะคุณยาย
หวัดดีลูกเอ้ย หวัดดี แม่เออ เธอเป็นใครพันเนี้ยลูก แกโยงามแม่เอ้ย อ้าย นี่เจนนี่ไหมวะ แหมรู้จักนักร้องกันดอก เจนนี่ไหมวะ และตรงพันนี้รามกวางผ่องศรีวรนุชนั่น อ่ะ มึงก็แหลงได้เพหน่อยวะ โลกปัจจุบันมันไปถึงไหนแล้วอะ ยูทูบปัจจุบันได้ฟังกันเพนักร้อง นี่หนังลุงนี่บางคนไม่ได้มาแลก็ไลฟ์สดไปทางเฟซ ช่องทีมงานศรีนวลสาวมั่ง หนังโผชูแก้วมั่งอะ แลก็ไลฟ์สดไป บางคนไม่ได้มาก็แลไลฟ์สดอยู่ หลายช่อง
เธอเป็นใครมาจากไหน ชื่อพรือ หนูชื่อระพีพร เดินทางมาจากตำบลช้างคลวนจ้ะยาย อ๋อ ชื่อระพีพร มาจากตำบลช้างคลวน ค่ะคุณยาย และถึงเธอเป็นลูกของใครอะ หนูเป็นลูกของกำนันเริงที่ตำบลช้างคลวนค่ะคุณยาย อ๋อ นี่เป็นลูกกำนันนู่นนะ ค่ะคุณยาย บอกงานนะลูก เห็นพาวัวมากัน มันแหละ วัวนี่ตัวคนแก่เราใจ ไอ้หนูนุ้ยใจเย็นๆ ที แหลงเปรตเปรต เย็ดแม่แหละกูเหมือนวัว แล้วมึงก็เหมือนวัวจริงนะกว่าป้ากูแหละ ใจเย็นๆ นะหนูนุ้ย เออ ใจเย็นๆ อย่าไปถือสาไรคนแก่ คนแก่ๆ พันนั้นแหละ หูตาแกบังแบว อ๋อ อันแหลงได้กันนึกกันแล้ว เออ แล้วไซอะ กูนึกว่าหมาหรั่งเคย อ๋อ เย็ดแม่มันหน้าแทงหน้าตายจริงอีแก่นี่กูแหละ อย่าแตดแม่ เออ อย่าไปถือสาไรคนแก่ คนแก่บางทีแก่ๆ แล้วหูตาแกบังแบว อำพอละหนูนุ้ยกว่าปะ มึงปะนี่ว่าหนูนุ้ย มึงไปโยตานู้โยตานี่ ปักโจโก อย่าแม่งเอาลูก เอาอีแก่นี่ทำลูกฟุตบอลว่ากูเลย อ่ะ ไอ้เท่งกับมันแก่จริงกว่าปะ มาจัดตานี่ว่างกูนั่งกำลูกเม็ดอยู่นี่ นี่กูนักมวยเก่ากันแล้วนี่ สูไม่รู้จักเลย อ๋อ นี่เติ้นเป็นนักมวยเก่ากันหรือยาย เออ กูเป็นนักมวยเก่ากันเลย เนี่ยแต่กูอยากว่านักมวยหัวเข็ด มวยหัวเข็ดนี่สูไม่รู้จักเลย โอ้ย แม่มวยหัวเข็ดนี่มันแค้นจริงไอ้เท่ง มวยหัวเข็ดนั่น เออ ไม่เรื่องจริงกูแหละ ที่นี่เขาเรียกกันว่าบ้านหลวงพระบางใช่ไหมคะคุณยาย มันแล้วลูกเออ แค่นี้ก็เรียกกันว่าหลวงพระบาง และยายนี่ชื่อยายดล เป็นแม่ของเด่นดวงดีเขา เออ รู้จักเด่นดวงดีกันตัวนี้ลูก ก็รู้จักสิยาย เด่นดวงดีไปทำงานที่โรงเลื่อยของหนูจ้ะ แต่ดันมีเรื่องกับนายเซ็น สิริมากร ผู้จัดการโรงเลื่อย ก็เลยออกจากงานซะก่อน แล้วเห็นมันบอกว่ามันไปเรียน แล้วไหนแล้วไปทำงานมันเหลวไหลพันพรือล่ะเด่นดวงดีอะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะคุณยาย แต่เด่นดวงดีโดนไล่ออกจากงานแล้วจ้ะคุณยายตอนนี้อะ ไหนละแม่มึนงงพรือแล้วนี่ แล้วถึงเธอมาแต่บ้านแม่วันนี้เธอมีธุระอะไรอะลูก มาเด่นว่าพันพรือ ยาย ยายต้องการเงิน 5,000 บาทไม่ใช่หรือคุณยาย มันเนี่ยต้องการ 5,000 บาท เอาไปให้ เอาไปไถนาคืนนี้ เงิน 5,000 บาทนั้นยายไม่ต้องกังวลหรอกนะ ยายเก็บเงิน 10,000 นี้ไว้เลยนะจ๊ะคุณยาย ฮะ ไอ้ไรก็ว่า ยายเก็บเงิน 10,000 นี้ไว้นะ แล้วไหนละจ้าพอรู้จักเฉยๆ แล้วเอาเบี้ยมาให้ตั้งหมื่นแล้วไซอะ ไหนมึงพันพรือล่ะ อีสาวแกให้เบี้ยตั้งหมื่นแล้วหมายความว่าพรือ ให้เอาไปตา ว่าเตบุตราเกยให้ ไม่รู้บุตราเกยหน่อย
แหลงได้เพอะ หนูนุ้ยกว่าป้า
เอาไปตาว่าเตะลูกไปไอ้ นี่กูเหยียบไม่ตกเลยกว่าป้า นี่กูยังมึนอยู่จริงเลย
มึงมึนว่าพรือ
ว่าพี่เขยน้าสาวมันใคร
แล้วพี่เขยน้าสาวแล้วไม่ใช่พ่อมึงเหรอ
ว่าพ่อมันกูรู้จักแหละ แต่ว่าดูว่าพี่เขยน้าสาวมันใคร
แล้วพี่เขยน้าสาวกับมันพ่อมึงเนี่ย
ว่าพ่อกูรู้จัก แต่พี่เขยน้าสาวเราจะไม่เข้าใจ
กูแหลมบ้าแล้ว อันนี้กูแหลมบ้าแล้ว
ที่หนูให้ยายเพราะว่าหนูเป็นห่วงเขาจ้ะยาย แล้วหนูก็รักเขาด้วย บ้า เอ๊ะ แลทำหน้าปานนั้นนะ เอ๊ะ หลงรักเขาแล้วแหละสิรพีพร ยิ้มหีแม่มึง
อ่ะ นางเอกเปรตไรขี้ด่า
ยายเก็บเงิน 10,000 นี้มันจะนะจ๊ะคุณยาย แล้วถ้าหากยายมีปัญหาติดขัดเรื่องเงินแล้วไม่ต้องไปพึ่งใครที่ไหนหรอก รพีพรจะมาที่นี่ทุกอาทิตย์เลยจ้ะคุณยาย เอาเงินมาให้คุณยาย
อีมาทุกอาทิตย์แล้วเอาเบี้ยมาให้ทุกอาทิตย์
จ้ะคุณยาย
แม่เอ้ย แม่ใส่แต่ใจมึงดีปานนี้ ขอให้ชีวิตมึงมีแต่เจริญเจริญก้าวหน้าเลยลูกเอ้ย รพีพรเอ้ย
จ้ะคุณยาย หนูลาก่อนแล้ว
เรามานั่งตั้งนานแล้วกว่าป้า ไม่รู้จักอีตั้งหม้อ แล้วกูตั้งไว้นานแล้วหม้อ ก็ตั้งหม้อกันตั้งไว้นานแล้วก็ยกให้คนกินได้แล้ว แต่ป่านนี้มันสุกแล้ว
ไม่ กูตั้งไว้เปล่าๆ นี่ไม่ใช่แกง ไม่ใช่หุงข้าว เปรตได้เลยเปรต แล้วกูถือไว้ทำเปรตได้อะหม้อ
อย่าแม่งไปว่าไปหนึ่งไป กูขี้คร้านรบกับคนแก่ ไปถึงไป ไป ยาย
ว่าพรือนายเท่ง
ยายนี่ชื่อยายสัปดน อ่ะ ยายดนเฉยๆ นี่สัปดนไหนอะ แล้วถึงนี้ยังแควนมั่งแหละไหม เตียงเป็นหม้ายนี่มีเคยมาจีบมั่งแหละไหม
ไม่ที
เดี๋ยวติดต่อให้คนหนึ่งเอาไหม ใครเล่าอะ หนังบัณฑิตเสียงเสน่ห์ อาจารย์ อ่ะ ยังเมียแล้ว ว่าหนังแดงอ่อนน้อมเอาไหม
ไม่ได้นี่หรอก ไม่ได้นี่ไอ้เท่ง ลองเปล่าลาแล้วก็เรื่องพันนี้ไม่รู้ไว้เลย
อ่ะ แกเลยยังอ้อรอกูแหละ ไม่รู้เรื่องอะไร
อ๋อ แล้วจากบ้านยายมาเอิญ และเกือบจะเดินมาไม่รอด และจากบ้านยายมาเอิญ เกือบจะเดินมามิรอด ระทวยทอดเพราะความรัก และแต่นายเด่นนักหนา นำสองพี่ลัดทาง ขณะนี้มากลางป่าและจะค้างคาหนูรพีที่ผาเนิน และจะค้างค ภาณุระพี พอแล้วนี้ที่ผ่าน
แล้วคณะจะขอวกกลับมาที่โรงเรียนเทวรักษ์วิทยา วันนี้โรงเรียนถูกสั่งปิดลงด้วยอย่างกะทันหันครับ เด็กนักเรียนและผู้ปกครองของเด็ก วันนี้มากันอย่างมากมาย เด็กนักเรียนผู้หญิงผู้ชายร้องห่มร้องไห้กันไปตามๆ กัน ก็เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ครูแสน เสมาทอง ถูกคนร้ายลอบฆ่าตายซะแล้วครับ ขณะที่นักเรียนทุกคนเศร้าโศกเสียใจ มุมหนึ่งนายแพร พรหมินทร์กับนายพูน เขาจะคุยกันว่ายังไง พี่น้องอยากทราบติดตามนิยายของชาวคณะต่อมานะครับ โอ้ แล้วน่าเสียใจเมื่อคืนนี้ โอ้ พูนนาครูแสนตาย แล้วน่าเสียใจเมื่อคืนนี้ครูแสนตายถูกคนร้ายลอบฆ่า และครูชีวาตัดสาย เด็กทุกคนต้องวิโยคโศกเศร้าใจ ฆาตกรรายนี้จะเป็นใคร ไม่รู้เลย แต่ต้องสืบให้รู้แล้วแก้แค้น พูนนาตอบแทนครู และต้องชื่อไม่รู้แก้แค้นพูนหน้าตอบแทนครู คงจะรู้วันข้างหน้า อ๋อ แล้วนี่มิชาเชย ไม่น่าเลยครู ครูผู้มีแต่ให้กับลูกศิษย์ แต่ทำไมครูต้องมาจบชีวิตด้วยคนชั่ว ไอ้มนุษย์คนไหนที่มันใจโหดใจร้าย มันฆ่าได้แม้กระทั่งครูของเราเว้ยพูน
อันนี้ครับ แม่เอ้ย แม่น่าเสียใจจริง เมื่อคืนนี้ครูแสนตาย แต่เอา ถ้าคนที่ยิงครูแสนไม่ใช่ลูกผู้ชายไหม เอา อย่าแม่กันคนที่ฆ่าครูแสนลูกผู้ชายจริงๆ เอากันตัวต่อตัวแลที ซึ่งซึ่งหน้าแลที
แปล แปล อะไร ก็ยิงปืน ไอ้บ้า เมื่อกี้มึงตดเองอะ อ่ะ เหี้ยแม่มนักแล้วกูกว่าป้าตกใจตดเองก็แล้ว ก็เล่นเรื่องตดดังนี่กว่าป้าเราตดดังตั้งตระกูลน่ะดิ อันก็นั่นลงอาบน้ำในคลองจันตดอาบน้ำจูด แม่ใส่บาตรหัวเช้าแกตดฝาบาตรปลิว อันตอนเปล่าตอนรุ่งๆ ไม่ใช่แต่พักจ้างลิง โกงโกงอันโบงไอ้ตรงนั้นแล้วตดหล่นตุกตัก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  อันพี่สาวฉันแต่งงานคืนแรก แกตดผัวรังไข่ขาด ฝ่ายเจ้าบ่าวก็อีเอาเรื่องกันแล้ว แหลงไปแหลงมากันแล้ว ผิดแต่ฝ่ายเจ้าบ่าวดิ แล้วไม่ตดพรือกัน เอารังไข่ไปปิดปากวานเขากันแล้ว มันต้องโตกสักทีแล้วก็ปะนั้น แต่คนที่ฆ่าครูแสนตายจะเป็นใครจะไม่ได้ นอกจากไอ้เด่นดวงดีกับไอ้สีแก้ว อันแหละครับ ไอ้สองตัวนี้แหละ ไอ้โบติดยา ไอ้โบนักติดยา ไอ้โบนักเลง ไอ้นักเลงหัวไม้ในห้อง เพราะฉะนั้นคนที่ฆ่าครูแสนก็คือจะต้องเป็นไอ้สองตัวนี้ คือไอ้เด่นดวงดีกับไอ้สีแก้ว ถ้าฉะนั้นวันนี้จะนำเรื่องนี้ไปบอกให้พ่อได้รู้ เพราะว่าพ่อกับครูแสนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน ถ้าปะนั้นก็นำเรื่องนี้ไปบอกให้ท่าน เพราะ